พาดหัวข่าววันนี้เสนอแผนแจกเงินกลุ่มเปราะบางเด็กคนแก่คนพิการ 13 ล้านคนเข้าครม. 26 พฤษภาคมนี้กับสวัสดีครับสวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดีวันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ ข่าวอัปเดตล่าสุดวันนี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงข้อเสนอของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.เสนอแผนการช่วยเยียวยาประชาชนกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มประกอบด้วยกลุ่มเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและคนพิการ โดยหากคณะกรรมการกลั่นกรองเห็นชอบตามที่เสนอจะส่งให้คณะรัฐมนตรีครม.พิจารณาต่อในสัปดาห์หน้าที่ 26 พฤษภาคม 2563 เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปได้ด้วยความรวดเร็ว ทั้งนี้ในเบื้องต้นพม.ได้ส่งรายชื่อมาให้ทั้งหมด 13 ล้านรายหากได้รับการอนุมัติกระทรวงการคลังจะส่งรายชื่อกลุ่มคนเป้าหมายทั้ง 3 กลุ่ม ว่าเคยได้รับการเยียวยาจากโครงการเราไม่ทิ้งกันการเยียวยาของเกษตรกรและประกันสังคมหรือไม่เพื่อตรวจสอบความซ้ำซ้อนก่อนจ่ายเงินช่วยเหลือดังกล่าวต่อไป โดยขั้นตอนการจ่ายเงินนั้นสสค.จะต้องหารือกับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะสบน.เพื่อพิจารณาการกู้เงินที่เหมาะสมจากนั้นให้พม.ตกลงวงเงินการใช้เงินกับสำนักงบประมาณเพื่อเบิกจ่ายงบประมาณดำเนินการได้ทันที ขอขอบคุณแหล่งข่าวช่อง 3 Thailand News หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ